สวัสดีพี่ปอมแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ท่านเชิญเลยครับ
ก็ เมื่อวานนี้นะครับมีข่าวมาว่าทางจีนเนี่ยก็จะมีมาตรการตอบโต้นะครับเรื่องของกำแพงภาษีโดยเล็งว่าจะปรับขึ้นภาษีบนรถยนต์ที่ import นะครับแต่จะเป็นรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ตั้งแต่ 2,500 ซีซีขึ้นไปนะครับซึ่งโดยรวมมันก็คือพวกรถ แบรนด์ยุโรป พวกรถหรูนะครับจากเดิมที่เก็บอยู่ที่ 15% เนี่ยจะขึ้นเป็น 25% นะครับซึ่งข่าวนี้ก็น่าจะเป็น concern ให้กับทางฝั่งของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับโดยเฉพาะในยุโรปนะครับทางอเมริกาด้วย แล้วก็ถ้าทางญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นพวก Lexus นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นมาตรการตอบโต้แล้วก็คล้ายๆเป็นการ ขู่ไปทางยุโรปแล้วกันเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง เมื่อสัก อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางอเมริกาก็เพิ่งประกาศ ว่าจะขึ้นภาษีบนรถยนต์ EV ที่ import จากจีนจาก 25% เป็น 100% นะครับในขณะที่ทางยุโรปเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการพิจารณานะครับซึ่งไทม์ไลน์ของการพิจารณาตรงนี้ จะอยู่ในช่วงกลางปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าทางจีนก็เลยเหมือนกับขึ้นมาเพื่อคล้ายๆ ฮึ่มๆไปก่อนนะครับ ก็ ผลกระทบเนี่ยยังไงเรามองว่าน่าจะเป็นลบอยู่แล้วนะครับจากตรงนี้เพราะว่า อุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ของไทยเนี่ยก็มี exposure ไปที่ อุตสาหกรรมยานยนต์ของยุโรปเนี่ยพอสมควร นะครับ ซึ่ง เรามองว่า ตั้งแต่ ต้นปีเป็นต้นมาจนไปถึงปลายปีนี้เนี่ยเรื่องการ tension ระหว่างเรื่องการค้าสงครามการค้าเรื่องภาษีอะไรพวกเนี้ยน่าจะรุนแรงขึ้นนะครับเพราะว่าทางอเมริกาก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเลือกตั้งแล้วนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นไบเดนกลับมาหรือว่าจะเป็นทรัมป์เนี่ยก็คิดว่ามาตรการต่อจีนเนี่ยก็น่าจะ มีการกีดกันมากขึ้นโดยเฉพาะทาง ตัวที่เป็น อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ก็คือตัว EV ของจีนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีพวกเหตุการณ์แบบนี้มาตอบโต้ระหว่างกันและกันเนี่ยเรื่อยๆในช่วงที่เหลือของปี นะครับซึ่ง Impact คือใน Short Term เนี่ยเรามองเป็นลบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอเค ทางจีนก็นำเข้า รถยนต์เครื่องยนต์ใหญ่เนี่ยประมาณปีละ 250,000 คัน นะครับหรือคิดเป็นประมาณสัก1ใน3ของรถยนต์นำเข้า ทั้งหมดนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยมันก็มาจากยุโรปกับอเมริกา นะแต่ว่าโอเค 250,000 คันมันก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าจีนปีหนึ่งซื้อรถไปประมาณ30ล้านคัน นะครับหมายถึงที่
อืม
รวมที่ผลิตในประเทศแล้วก็ที่นำเข้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Impact มันอาจจะมันก็ดูอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถามว่ามีไหมก็คิดว่ามีนะครับโดยตัวที่น่าจะ เป็นลบมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว KCE นะครับเพราะว่ายอดขายของเขาเนี่ย ประมาณเกิน 70% เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับแล้วก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในยุโรปนะครับ ส่วนตัวอื่นๆ Delta ก็ประมาณสัก 30% เป็นอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาโฟกัสไปทาง EV เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้กระทบจากข่าวนี้มากเท่าไหร่นะครับส่วนตัว HANA ก็ ยานยนต์ก็ประมาณ1ใน3แต่ว่ามันไม่ค่อยไปทางยุโรปเท่าไหร่ นะครับส่วน SVI ก็ค่อนข้างจะ limit เพราะว่า revenue ไปทางยานยนต์มีแค่ประมาณสัก 10% แต่ว่า Impact ใน Long Term เนี่ยก็อาจจะพูดยากเพราะว่าการที่จีน จะเก็บภาษีตรงนี้จากรถที่นำเข้าจากยุโรปเนี่ยโอเคเป็นลบแต่ว่าในทางกลับกันทางยุโรปกับทางอเมริกาที่กำลังทำอยู่นะครับว่าจะเพิ่มภาษี จาก รถยนต์ EV ที่นำเข้าไปทางฝั่งตะวันตกเนี่ยอันเนี้ยเป็นบวกนะครับเพราะว่าคือใน supply chain ของ EV จีนเนี่ยเราไม่ได้มีเอี่ยวอะไรอยู่แล้วนะครับคือแทบไม่มีเลย แต่ว่าถ้าทางตะวันตกสามารถ เพิ่ม ความสามารถในการแข่งขันของรถยนต์ยุโรปกับรถยนต์อเมริกาได้เนี่ยมันก็ควรจะเป็นบวกต่ออุตสาหกรรมบ้านเราเพราะว่าเรามีเอี่ยวทางนั้นเยอะนะครับ ก็โดยรวม สำหรับ sector นี้เราก็ยังมองเป็น positive นะครับเนื่องจากเรามองว่า earning น่าจะ bottom ไปแล้วในช่วงไตรมาส 1นะครับแล้วก็ตั้งแต่ไตรมาส 2เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวจากทั้งทางของ Top Line ที่น่าจะดีขึ้นจาก Restocking Order นะครับแล้วก็ Margin Improvement นะครับก็
อืม อืม
คร่าวๆประมาณนี้ครับ
ครับซึ่งเราก็จะเห็นได้เลยนะว่ายิ่งเข้าใกล้การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่เนี่ย ในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์มันก็มากันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วอุตสาหกรรม2อุตสาหกรรมที่มันเป็นเป้าหมายของการ โดนโจมตีเนี่ยนะครับมือถือเนี่ยแกดเจิตเนี่ยปี2ปีก่อนเนี่ยโดนไปเต็มๆแล้วนะครับปีนี้ก็มาอยู่มันจริงๆมันจะมี 3-4 อย่างที่มันเป็นเหมือนแบบ threat ต่อกันนะครับแล้วจริงๆแล้วมันเป็นโครงสร้างหลักของประเทศนั้นๆด้วยเนี่ยก็คืออย่างแบบหัวเว่ยนะครับชน Apple แบบเนี้ยนะครับอย่างแบบ Tesla อย่างเงี้ยชน BYD อย่างเงี้ยอย่างชิปชนชิปอย่างเงี้ย Gemini GPT อย่างเงี้ยชนกันอย่างเงี้ยมันชนกันแบบนี้เลยนะทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นได้เลยว่ามันก็ไม่แปลกว่าแล้วผมก็เชื่อด้วยนะว่ามันก็คงไม่ได้จบแค่นี้หรอกนะฮะมันก็คงจะเป็นแบบ deglobalize แล้วก็2ประเทศนี้มันก็จะตีกันจากทุกเดี๋ยววันหนึ่งมันมีเทรนด์ใหม่ๆขึ้นมา มันก็จะเอาอันนี้มาตีกันอีกอ่ะนะครับมันจะไล่กันอย่างนี้เลยนะครับรถยนต์ชิปนะครับสินค้าวัสดุที่มันเป็นแบบภัยต่อความมั่นคงเนี่ยนะครับมันก็จะโดนกันไปนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับส่วนถามว่าแน่นอนครับเวลาจีนเขา action กลับอ่ะเขาคงไม่ทำให้ประเทศเขาได้รับผลกระทบหรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทันก็เลยจะโชว์ตามชาร์ตว่าถามว่าในเชิงของจีนน่ะคนจีนได้รับผลกระทบเยอะไหมก็มีบ้างแต่ว่า segment นี้เป็น segment ของคนที่แบบมีกำลังซื้อรวยอยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้เป็น segment แบบ mass อ่ะนะฮะเพราะว่าถ้าเป็น mass จริงๆคนไม่ได้อาจจะไม่ได้ขับแบบเครื่องยนต์200 ซีซีขึ้นไปอ่ะนะครับอย่างแบรนด์ที่ทันพูดไปอย่าง Mercedes อย่าง BMW อย่าง Porsche อย่าง Audi อย่าง Range Rover อย่างเงี้ยอันเนี้ยคนที่เข้าถึงพวกนี้ได้จริงมันก็เป็นคนที่มีกำลังซื้อสูงซึ่งอ่ะมันก็ต้องโดนกันไปแบบค่ารถเขาก็จะแพงขึ้นแต่พวกรถยนต์ปกติอันนี้ไม่ได้โดน นะครับแต่ในขณะเดียวกันไอยุโรปเนี่ยสิเพราะว่าจีนเองเนี่ยเป็นการส่งออกจากยุโรปไปเนี่ยเป็นเบอร์3ซึ่งถือว่าใหญ่แล้วยุโรปเองจริงๆเนี่ยทำไมคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่เอา EV ชน EV เพราะยุโรปมันไม่ได้มี EV นะอย่างที่บอกไปคือ EV มันเป็นจีนกับอเมริกาเป็นส่วนใหญ่เขาก็เลยเล่นไปที่ core เลยรายได้หลักของเยอรมันรายได้หลักของประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยมันก็คือรถพวกแบบรถสันดาปนี่แหละก็โจมตีไปตรงนั้นเลยนะครับก็ต้องติดตามด้วยเพราะว่าจริงๆตอนนี้เศรษฐกิจยุโรปก็ไม่ได้ดีนะครับจบจากยูโรรอบนี้ตัวช่วยเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยหายไปเยอะนะอันที่สำคัญเลยคือคุณสังเกตผ่าน ECB เมื่อคืนที่ผ่านมานะทำท่าทำทีว่าเศรษฐกิจจะไปไม่ไหวแล้วจะลดอัตราดอกเบี้ยก่อนเฟดแล้วด้วยซ้ำแต่เรื่องนี้ผมเคยพูดไปผมจำไม่ได้ว่ากี่เดือนที่ผ่านมาว่าให้ระมัดระวังยุโรปดีๆนะโดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์ของเยอรมันเนี่ยนะครับล่าสุดก็เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับก็ต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับทันครับแล้วลิงก์มาที่นิดนึงคือแล้วคนถามว่าแบบโอเคภาพรวมรายได้มันคงเพิ่มขึ้นตามเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวแต่ในเชิงเดียวกัน geopolitics เนี่ยมันมารายสัปดาห์แล้วมันมารายเดือนเลยนะทันคิดยังไงดีครับว่าแบบก็มันก็ต้องแบบเจอเรื่องนี้อยู่แล้วหรือทันคิดว่าแบบก็ไปอยู่กับตัวที่มันแบบ โดนน้อยกว่าหรือว่าบางทีเดี๋ยวโดนไปโดนมาโดนกันหมดอย่างเงี้ยครับ
อืม คือ ไอ้พวกเรื่องพวกนี้ความจริงกะ
มันก็คาดการณ์ยากอืม
ลำบากนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นใช่คาดการณ์ยากแต่ผมคิดว่ามันก็จะมีอย่างเงี้ยมากระทบเรื่อยๆนะครับแต่ต้องดูว่า
อืม
impact มันจะขนาดไหน นะครับ
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกไอ้เรื่องตีกันไปตีกันมาเนี่ย คือถ้าย้อนกลับไปปี2018เนี่ยสุดท้ายแล้วผลมันเป็นบวกต่อ Southeast Asia นะครับ
โอเค
รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายมันก็น่าจะเป็นบวกแต่ประเด็นคือว่าในระยะสั้นเนี่ยมันคงเป็นลบก่อนเพราะว่า
โอเค
บางอุตสาหกรรมที่โดนเนี่ยสุดท้ายมันต้องใช้เวลาในการปรับตัว นะครับ
อืม อืมโอเคครับทันครับพี่ถามนิดนึงถ้าเราลองอิงจากในฝั่งของตัว NVIDIA แล้วเนี่ยซึ่งรายได้หลักธุรกิจของเขา 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโตแรงมากนะครับตัว Data Center โตแรงมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือมาจากธุรกิจ ตัวชิปของเขาที่เนี่ยล่าสุดเปิดตัว Blackwell เข้ามาด้วยเนี่ย มีโอกาสไหมที่อยู่วันหนึ่งเนี่ยเดลต้าเนี่ยรายได้ของ Data Center ของเขาก็คือจะแบบขึ้นมาแบบแซงธุรกิจอื่นๆขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมองว่าแบบเป็นแบบเทรนขาขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยทันคิดว่ามันมีโอกาสไปถึงขนาดนั้นไหมหรือว่าแบบค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
ตอนนี้เราก็คาดหวังอยู่นะครับว่าจะเห็นอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย
อืม
คือไอ้ตัว Data Center ปกติกับตัวที่เป็น AI เนี่ย มันแยกกันอยู่นะครับแล้วก็
อืม
ตัวที่เป็น ตัวที่เป็น AI เนี่ยตอนนี้มันยังถือว่าค่อนข้างเล็กใน ยอดขายทั้งหมดของ Delta นะครับคือยังไม่ถึง 5%ในไตรมาสล่าสุด
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าปีเนี้ย มันน่าจะโตได้ค่อนข้างเยอะนะครับคือทางบริษัทมองว่ามันจะขึ้นมาถึงแบบ จาก5ขึ้นมาเป็น15ด้วยซ้ำนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะทำได้ขนาดไหนแต่ว่าถ้าทำได้ขนาดนั้นจริงเนี่ย ผมคิดว่าก็ดูมี potential นะครับว่ากำไรมันจะโตได้เพราะว่าเป็น
อืม
segment ที่ คือมัน ตัวไอ้ Gen AI Data Center เนี่ยมันใช้พลังงานสูง นะครับใช้ไฟฟ้าสูงซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดกันแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องปัญหาไฟฟ้า
ใช่
shortage หรือเปล่า นะครับแล้วก็พอมันใช้ไฟสูงเนี่ยไอ้ตัว ที่ Delta ทำหรือพูดง่ายๆมันคือแบบหม้อแปลงอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็ต้อง รับแรงดันได้สูงด้วยเช่นกันนะครับก็คือจะเป็น product ที่ค่อนข้างจะ High Margin ก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามกันไปว่ามันจะขึ้นมาได้ขนาดไหนนะครับแต่ถามว่ามี potential ไหมผมคิดว่ามีนะครับ
อืมโอเคได้เลยครับทันวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ